ขึ้นมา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 
อะไรมึงดันขึ้นมาอย่าช้าอย่าช้า
ขึ้นไปขึ้นไป
ขึ้นไปขึ้นไปมึงขึ้นไปข้างหน้าเลยข้างหน้า
ขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกดันมาเลยดันมา
ไม่มึงดันขึ้นมาอีกเสียเสียมึงดันขึ้นมาอีกอย่าไม่ได้อย่า เสียมึงดันขึ้นมาอีกหลุดมาเยอะ
ขึ้นมาอีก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 
เนี่ยมันหลุดมาเนี่ย
พี่ใครเราจะชุบพี่
ได้นะแพ็คไว้แถวแพ็คไว้นะ
กักศพหน่อยกักศพหน่อยจัดหน่อย
เล่นบ้านเล่นบ้าน
ถอยมาหลังรถถอยมาหลังรถ
เล่นบ้านเล่นบ้านเล่นบ้าน
ตัวล้วงถอยมาถอยมากูตามอยู่
มึงมาเล่นหลังบ้านเราดิมาเล่นหลังบ้านเราดิมาเล่นหลังรถดิเล่นหลังรถดิ
บ้านให้หมดมาเล่นหลังบ้าน
เล่นหลังรถให้หมดดิ
หน่อยข้างหน้ารถสีเหลืองหลังรถไป เล่นเล่นหลังรถ
มันแย่
หลังรถหลังรถ
งงว่ะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ยืนได้หน่อยพี่
ศพไปช่วยจูซ้ายหน่อย
อันนี้ปืนอันนี้ปืนอันนั้นปืนนะพี่
กันหน่อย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 
เล่นแบบกระจายแบบเลย เอ้ยระวังพี่
ให้หมดเลยตอนนี้กลับมาเล่นบ้านให้หมดเลย เอาเพื่อนหน่อย
คือเขาเล่นทะลุแบบทะลุจะจัดเลยเหรอ
ดึงศพดึงศพ
ดันไปดันไปดันไป
ทะลุอย่างเดียว
หลบหน่อยหลบหน่อย
รอเล่นมีดรอเล่นมีดหน่อย
รอเขาชุบก็ได้พี่เขาต้องชุบ
ศพเขาออกด้วยศพเขาออกด้วยเห็นเขาถือศพดึงศพเขาออกด้วย
โอ้ยมันเป็นนี่ประเทศหรือเป็นที่เราเนี่ย
ถือมีดดิถือมีดดิ
วาร์ปจัดเลย
ตรงกลางเอาเพื่อน
เปลี่ยนมีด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 
คุยกันดิคุยกันดิเขาจะย้อนคุยกันดิเสียคุยกันดิเขาจะย้อนคุยกันดิ
คุยกัน
เคาน์เตอร์ได้ศพมาได้ศพมา
สวย
อย่าขัดดิ
เหลือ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 ดันคนนี้หน่อย
ไปหนึ่ง
ทำให้หนูทำให้พี่โอลีระวังมีดไอ้มีดเขาถึงนะ
ยกศพหน่อยยกศพหน่อย
เตยไม่บัฟเลยไม่หนุกก็มันไม่มีใครบัฟอ่ะเนี่ยเห็นว่าไม่มีใครบัฟเลยเนี่ยตั้งแต่เล่นมายังไม่ได้ยินใครด่าเลยถ้าไม่มีใครบัฟเตยก็ไม่บัฟ เขาเล่นเงียบแต่เลย
อะไรอะไรนะพี่เมื่อกี้
ถ้ามาบัฟคนเดียวมันก็จะแปลกๆดิ
กูไม่ค่อยเก่งเลยว่ะเหี้ยแต่พี่กูโคตรเก่งเลยว่ะ
ไม่ใช่กระชับมิตรนะ
วิ่งรีบลงรีบลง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 
ดันขึ้นดันขึ้นดันขึ้น
ดันมา
ไม่ต้องดัน
มาอยู่หน้ารถมาอยู่หน้ารถ
รถเหลือง
รถเหลืองไปอยู่หน้ารถไปอยู่หน้ารถ
หน้ารถเหลืองอยู่หน้ารถเหลืองไม่ต้องเดินไปหาเขาไปอยู่กลางไฟ
ไปหานะ
เล่นกลางไฟ
ยิงเยอะๆให้มันหน้ารถไฟมันแตกปืนยิงเยอะๆเลยให้ไฟมันแตก
ดึงเพื่อนให้ไวดึงเพื่อนให้ไวดึงเพื่อนให้ไว
ดันไปข้างหน้าหน่อย
เอาศพกลับมาหลังบ้านนะเอาศพกลับมาหลังบ้านเอาศพกลับมาหลังบ้านเอาศพกลับมาหลังบ้าน
ศพกลับมาดึงศพกลับมาหน่อย
ตรงนี้ดีกว่า
ศพกลับมา
เล่นด้วยกันเล่น
ใกล้ๆรถหน่อย
ศพมา
เฮ้ยมันเอาศพเพื่อนไปอ่ะดึงหน่อยดึงพี่เซลหน่อย
พี่เซลชุบแล้วพี่เซลชุบแล้ว
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
ศพไปที่โล่งๆหลังรถ
โอ้หยิบศพหน่อย
ดูเพื่อนหน่อย
เขาทะลุนะ
มึง
ดูเพื่อน
มึงเอาเพื่อนก่อน
โอ้ยตกใจ โอ้ยเต็มหูเลย
เพื่อนหน่อย
ดุงจริง ชิบหายแล้วกูอยู่คนเดียวไปก่อนตอนเนี้ยโอ้ยโอ้ยเลือดจะหมดเอาเลือดหมดตายโอ้ขวัญผวาเลยตกใจจริง
พี่เมย์จะโดนไปเอ้ยพี่กัสจะโดนไปพี่กัสจะโดนไป
หัวใจหัวใจหัวใจเกือบวาย
ทะลุไปหมดเลย
มันบัฟหรือเราบัฟวะเมื่อกี้
กลับมาเล่นบ้าน
มาหลังบ้านมาหลังบ้านเล่นหลังบ้าน
อันนี้ตายแล้ว
ฟังดิฟังดิ
เราเอาไป
หมดเลย
เล่นบ้านเล่นบ้าน
เอาไปหมกไว้ตรงนี้ดีกว่า ที่ไม่มีใครเห็น
มาเล่นบ้านหมดเลย
บ้านให้หมดดึงศพยืดไปอีกดึงศพยืดไปอีก
ปืนเขาทะลุไป
โอ้ยสัตว์ไหนพี่ขอ
เข้าศพหน่อยเข้าศพหน่อยไปเล่นตรงรถทั้งหมดกลับบ้านกลับอยู่เยอะอะไรแล้วกลับบ้านเลย
ยืดตรง
กลางไฟช่างมันตรงนี้กลับบ้าน
กลับบ้านรู้เรื่อง
ไปดูหลังเลยนะ
มีดเบิร์ดเลย
ตัวที่มีหัวมีดเบิร์ดเลย
ดึงศพออกมาเจ็ดหลังบ้านเฝ้าศพไว้นะขอสามคนขอสามคนขอสามคน
เหยียบศพไปเลยเหยียบศพ
หมดแล้ว
เหยียบศพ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 ให้หมด
คนเดียวใจเย็น
มึงมาตั้งกำแพงมึงมาตั้งกำแพงไม่ให้มันทะลุไปมึงแค่มายืนข้าง
ตรงนั้นไม่ต้องเยอะนะตรงนั้นไม่ต้องเยอะ
หน้าโดดลงมาได้นะ
เลยตรงนั้นเป็นเหี้ยอะไรไรสัตว์
มึงเป็นเหี้ย
แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไร
โอ้ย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 
เหี้ยไม่มีควายมาจากปาก
โอ้ยโอ้ย
เหี้ยไอ้ตอแหล
อุ้ยอุ้ย
แหลมหมอแหลมหมอ
อะไรวะปากไม่มี
สวยปลดโซ่สวย ปลดโซ่พี่เบียว
มีปากมีเสียงหรออีเหี้ย
อุ้ยด่ามาด่ากลับนะ
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เป็นไรเขาด่าแล้วเหรอ
กูสาจะไม่ด่าอะไรอีควายเป็นเหี้ยอะไรลั่นหรอ
ไอ้เหี้ยแก๊งกาไอ้สัตว์แก๊งกาไอ้เหี้ยแก๊ง
ลันกลันลันกลันลันกลัน
เฮ้ยมึงมาดึงศพมันดิ
เพื่อนหาย
เห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นเพื่อนมันเด้งศพ
ชิวเกิน
หนังเตะบัฟสุดไม่ได้บัฟเลย
ลงลงแล้วขึ้นมาหน้า ลงแล้วขึ้นมาหน้า
ลงมาลงมาลงมา
ลงมาแพ็คหน้าให้หมด ลงมาแพ็คหน้า
หน้าดิหน้าดิหน้าดิ
เอาศพมาหน่อยเอาศพมาหลังบ้าน
เฮ้ยมันตายเยอะ
เฮ้ยเอาเพื่อนมาพี่เอาเพื่อนมาเอาเพื่อนมาเอาเพื่อนมา
เอาเพื่อนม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 า
หายแล้ว
ยิบยิบ
หยิบเพื่อนหยิบเพื่อนหยิบเพื่อน
ดึงศพมาหน่อยดึงศพมาหน่อยดึงศพมาหน่อย
เพื่อนให้ไวเสียหยิบเพื่อนให้ไวหยิบเพื่อนให้ไวหยิบเพื่อนให้ไวเสีย
หยิบปืนหน่อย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 หยิบเพื่อนหน่อยหยิบเพื่อน ได้ไหมหลังบ้านให้หน่อย มีปืนอยู่ตรงรถนะ
อุ้มศพไปดิอุ้มศพไปดิ
ดูปืนหน่อยดูปืนหน่อย
ชิบหายแล้ว
อุ้ยอุ้มศพไปอุ้มศพไปหน่อย
ไม่เป็นไรยิงแล้วเกิดร้อยเกิดร้อย
กักซ้ายมือบ้านเรา มุมซ้ายล่างเลย เล่นมีดกันหน่อย
เพื่อนเราโดนเราไปประมาณ4 ศพ 5 ศพตอนนี้ เอ้ยเราโดนกัก5 ศพนะที่บ้านเขาอ่ะโดนกัก5 ศพนะ
เตยไม่เป็นไร
โอเค
เราได้เขาแปด
เพื่อนก่อนอย่าเพิ่งหยิบเขาเอาเพื่อนก่อน
เฮ้ยกูตายอีกแล้วโมงไม้จังเลย ไม่ได้ตั้งใจนะ
ปืน
มันทะลุไปนะปืนมันทะลุไปนะปืนมันทะลุไป
มึงเฝ้าศพไว้มึงเฝ้าศพไว้มึงมาเล่นโซนศพอิมเมจมากับพี่อิมเมจมากับพี่อิมเมจมากับพี่
ปากดีต่อดิปากดีดิปากดีต่อดิอิมเมจมา ไปกูไปมา
มึงเป็นเหี้ยอะไรกูละอีสัตว์อีดอก
แล้วจูอยู่ข้างหลัง
ฮะอีดอกด่าได้เหรอ
เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้
ขวาบ้านแก้เพื่อนหน่อย
อุ้ยเจ็บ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  เพื่อนบวกมัน
อาเพียวตายไหมอาเพียว
damage 2เข้า1
ไอ้พี่เมาศพมันตรงกู
ตายดิไอ้สัตว์
ใครถือปืนต้องเล่นพวกมึงทะลุฝั่งซ้ายบ้านเราใครระวังข้างหลังหน่อย
มึงเบรกไอ้ตัวไกลๆให้หน่อยมึงเบรกตัวไกลๆให้หน่อยตรงแถวหน้ากระดังข้างหลัง
โอ้ยเพื่อนตาย
เมดไม่เล่นนะเมดไปเอาเพื่อนนะไปกันเลยนะไม่ถึงไอ้จูปล่อย
โอเคโอเคโอเค
ตั้งรถตำรวจนะ
กลับมาบ้านกลับมาเหยียบศพกลับมาเหยียบศพ
ให้หมดทุกคน
เหยียบศพเล่น
เดียวไปหันหลังกลับมาเบรกข้างหลังให้ได้ปะ
ชุบเลยพี่ชุบเลยชุบเลยเล่นให้
ทางที่วะ
จะละ อาเพียวได้ป่ะอาเพียวได้ป่ะอาเพียวอยู่ใกล้
โอ้ยควายเอ้ย
ได้ควายเอ้ยได้
เป็นที่อะไรควาย
กูจุดแล้วไอ้เหี้ย จุดเดือดต่ำด้วยประเด็นอ่ะ
กักศพกักศพฆ่าได้กักศพนะ
ถือว่ามันปลุกปีศาจนะ
ซ้ำคนนึงดิซ้ำคนนึงดิไม้อะไม้มาซ้ำดิ
มีดเลยเขาเหลือน้อยเล่นมีดเล่นมีดมีดเบิร์ดไปเลยกูไม่ยิงแล้วนะเขาเหลือน้อยมากเล่นมีดเบิร์ดจากกูเลย
แทงไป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 
มาแดก
ไม้ออกไม้ออกดิไม้ออกดิ
แดกส่งมาดิ
พี่จูเล่นเลยพี่จูเล่นเลย
เอาศพเพื่อนหน่อยเอาศพเพื่อนหน่อย
แทงไว้แทงไว้อย่าให้เขาไปถึง
ปล่อยเขาชุบเลยพี่ ยืนให้หน่อยพี่ยืนให้หน่อย นั่นไง ใจเย็นพี่ใจเย็นยืนให้หน่อยใจเย็นใจเย็น ตายไอ้สัตว์
มึงจะทำอะไร เปลี่ยนมีดไปใบหน่อย
ได้เมื่อกี้มันด่าเราควายนะ
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดมันไม่ไหวแล้วเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีด
หนึ่งแผล
มาไม่บัฟนะอยากได้เลย
พอแล้วพอแล้ว
จดไว้แล้วหนึ่งแผลแล้วกูจำได้ด้วยว่าใครรับ เดี๋ยวเจอกัน
หน่อยดิในวอสั่งให้พอก็พอ
กว่านี้หน่อยเร็วกว่านี้หน่อยเร็วกว่านี้หน่อยเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
มาดัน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 มา
ขึ้นมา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 
มาเน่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  มาเน่มาเน่มาเน่
ไปเล่นข้างหน้าเลย
ควายมาสิควายมาสิควายมาสิควาย
ไป
ตายเยอะตายเยอะ
เออโดนอะไรตายอ่ะ
เอาศพเพื่อนเอาศพเพื่อนด้วยเอาศพเพื่อน
มึงมาอุ้มศพก่อนอุ้มศพก่อนอาเซอุ้มศพก่อน
อาเซไม่ต้องอุ้มอาเซไม่ต้องอุ้มนะเสียว
ใครคอไปให้ใครเนี่ย
นี่มึงพูดดิ เอาศพไปหน่อย
ไม่นะเราโดนกักน่ะ
ทะลุไปเอาเพื่อนทะลุไปเอาเพื่อน ทะลุไปเอาเพื่อนทะลุไปเอาเพื่อนทะลุไปเอาเพื่อน
อดลั่นเลย
ฮัลโหลได้ยินไหมทะลุเอาเพื่อนเร็วเพื่อนเหลือน้อยแล้วทะลุเอาเพื่อน
โดนอะไรตายไม่รู้สไลด์ออกมาแล้วอ่ะ ห้ามไม่ตรง ไหนเพื่อนทะลุมาแหละ ไม่มีคนกันด้วย ชิว
กลับไปแพ็คบ้านเลย
กลับไปให้หมดเลยกลับไปให้หมดเลยกลับไปบ้านให้หมดเลย
แล้วกลับไปบ้านเรา
ลงรถมาปุ๊บไม่ด่าเลยอุ้ย ด่าเลยเหรอ ถ้าด่าแล้วไม่ตัดมันจะฮาดิ
อันนี้เทศพได้นะ
มาบ้านมาบ้าน มาบ้านมาบ้าน
กลับบ้านให้หมด
กลับบ้านเดี๋ยวนี้
กลับบ้าน
โอ้ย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 เสียงจมหนูเสียงจม
ไม่ละเพื่อนไปเลย ไปเลยไปเลยเพื่อนมึงอย่างโง่เพื่อนมึงอย่างโง่ไอ้ควาย
อุ้ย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 อะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อาจจะมากากลางไว้หน่อยอาจจะกากลางไว้
ตัวบุกลั่น
มีใครล่าระวังมีใครล่าระวังมีใครล่าระวัง
กลางไฟเลยย้ายมา
ไม่ได้เลยไฟนี่เฮีย
ศพออกจากข้างล่าง
อย่างโง่เลยซ้อมเยอะ
ไปไปเล่นที่บ้านไปเล่น ต้องเยอะนะ
เพื่อนหรอไม่รักเพื่อนเลยนี่หว่า RCA เอ้ย
เปิดไปเคลียร์ไปเคลียร์เลย
ไหวไหม
ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ยถามว่าไหวไหมไหวไหมไหวไหม ไหวไหมไหวไหมไหวไหม ไหวไหมไหวไหมไหวไหม
เฮ้ยตรงนั้นมีอีก ยังไม่หมด
ไปใช่ไหมพี่เชล
มา
กูหามึงมึงมาพี่หามึงไอ้เหี้ย
ทีคนอีโมคนทีคนอีโมคนมัน
อย่างโง่เลย
จบแล้วไม่ต้องทำอะไรเลย ไหวอยู่อะไรมันไหวอยู่แล้ว4-0แล้วเนี่ย
ใครให้มึงเล่นใครเขาให้มึงเล่นใครเขาให้มึงเล่นไอ้ควายใครเขาแหล่มึงเหี้ย
เฮียแกไอ้เฮียมึงเล่นเฮียอะไรมึงไอ้ปัญญาอ่อนไอ้ตัวเอ๋ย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 
เหี้ยกู มึงอะเล่นให้ชนะกูก่อนเล่นให้ชนะกูก่อนไอ้เหี้ยไม่เก่งอย่าปากดีไอ้สัตว์อย่าแจ๋วไอ้เหี้ย
รีอูดเลยเหรอ
บ้านอีสัตว์เลิกปากดีอย่ามาปากดีใส่กูอีควาย เฮ้ยมีปัญหาอะไรบ้าง ฮะ ไอ้ตัวนอนกินบ้านกินเมืองฮะไปไหน จะไปไหน
คืออะไรพี่จู ยา พี่จูยา พี่จูยา เจ็บเจ็บพอแล้วพี่ โดนไล่ตี
ไม่คือยังไงอ้วน สภาไม่ให้เขาเล่นไม่ได้หรอ
เขาบอกว่าถ้าเขาแพ้แล้วเข้ามาอันนี้ไม่ได้
นั่นเอาแมงปอเอ้ย เอาจริงนะ ไม่แมงปอนี่มันจะไม่โดนแบนใช่ไหมเนี่ย โดนปะเนี่ยแมงปอพิษปะเนี่ยเหมือนโลบังพิษอะ
อะไรอ่ะ
บอกไปอยากเป็น RCA สุดท้ายเป็นได้แค่ ABC ไอ้นะคะความคิดสร้างสรรค์ดีว่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลมันเหลือตัวนึงมันเหลือตัวนึงป้าเหลือตัวนึงมันจะวิ่งมา
อยากด่าแบบที่มันสร้างสรรค์แบบเนี้ยเวลามีไฟอะ รับประกันจุดสายตาโอเค สายตาสั้นปะเนี่ย อะไรอ่ะมีอะไรกันอ่ะ
จูวัดจูวัดจูวัด
จูวัดเลย
จูวัดจูวัด
ไม่ยอมไหวอ่ะยัดเลย เอ้ยเพื่อนมาช่วยเพื่อนมาช่วยแล้ว
ปากดีตีกูไม่ตายแต่กูดีหนึ่งหนึ่งดี
ปากอย่างดีไอ้เหี้ยปากอย่างดีเล่นอย่างโง่เลยควาย ไอ้เหี้ย
ไม่รู้ว่ะรู้สึกเล่นกับ RC แบบไม่มีอารมณ์บัฟอะ
จะปากดีไล่แดกไข่ก่อนได้ป่ะขอร้องอ่ะไอ้เหี้ยสมเพชน่าสมเพช น่าสมเพช
ของจริงของจริง
มาทำไมเกิดมาก็ตาย
มันจบง่ายด้วยอ่ะ
เหี้ย
มันจบง่ายด้วยอะไรอีกฝั่งไม่ค่อยบัฟด้วย
ด่ากูดูเวทหน่อย
ไม่รู้จะบัฟทำไมไม่มีอารมณ์บัฟ
หัวแก๊งมึงยังไม่ปากมีพัสดุมาส่งไว้มีพัสดุ
ไอ้เหี้ยโง่แดกไข่ด้วยแดกไข่หน่อยแดกไข่หน่อย
ไม่เป็นไรนะเพื่อนเราบัฟแทนเราหมดแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว